สวัสดีค่ะ วันนี้สวนThaiG ของเรานะคะ มาจัดส่งไม้ให้กับลูกค้า สมาคมเตชะสัมพันธ์ ตรงพระราม3นี่เองค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากๆที่ สั่งต้นไม้กับสวนThaiG ของเรานะคะ วันนี้ลูกค้าสั่งเป็นไม้ รุ่นใหญ่ขึ้นมานิดนึงเป็นไม้เข่งนะคะ เป็นน้ำดอกไม้สีทองสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้ สั่งเข้ามาจัดส่งให้ 20 ต้นนะคะ สวยๆ ขอบคุณลูกค้าสมาคมเตชะสัมพันธ์มากๆค่ะ คนไหนอยากจะได้ไม้ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ สวนThaiG เรามี ทั้งไม้เล็กไม้ใหญ่นะคะ ลูกค้าอยากจะได้โทรสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ สวนThaiG ไทยเซ็นทรัลการ์เด้น 0891710545 นะคะ ไม้ถุงไม้เข่ง เรามีคนไหนไม่สะดวกมารับ เรามีบริการ เรียกรถขนส่งให้นะคะ บริการส่งให้ถึงหน้าบ้านหน้าสวนกันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ